สวัสดีครับ คลิปต่อเนื่องกันกับคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอ้อย ที่เรามาลอกกาบ ออกไปแล้วนะครับ ก็จะดูแล้วแตกกอไม่ค่อยดีนะครับโซนทางนี้ เนี่ยครับ ก็เป็นพันธุ์ สุพรรณบุรี 50 นะครับ แต่ช่วงปลูกน่าจะมาเจอช่วงแล้ง อันนี้ก็จะมีแตกกอเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ นี่ครับ อันนี้คือ เราลอกกาบออกไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีโซนทางนู้นด้วยนะครับ ด้านนู้นก็ ลอกกาบออกไปแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับมาดูทางด้านนี้ก่อนนะครับ ดินอาจจะเป็นดินใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยงาม และช่วงที่กำลังแตกกอก็ เป็นช่วงแล้งอีก ฝนเพิ่งจะมาได้ไม่นานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิงคโปร์นะครับผม เอามาปลูกไว้1 2 3ประมาณ 4-5 หลุมนะครับ ที่ปลูกไว้ช่วงนี้ แต่ก็แบบ มันก็ ไม่เกิดทั้งหมด นะครับ อันนี้เป็นสุพรรณบุรี 50 นะครับ ลอกกาบแล้วนะครับ โซนทางนี้ ก็จะดูดีกว่าจากตอนแรกที่ มีกาบหน่อย กาบก็ ทิ้งลงน้ำนะครับ กะไว้ว่าเป็นให้อาหารปลาแล้วก็บางส่วนก็ทิ้งลงพื้นนี่นะครับ คลุมดินไว้หน่อย ก็ มีแตกหน่อออกมาบ้างนะครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนอยู่ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ้อยก็ ปลูกไว้ตอนประมาณเดือน เมษาประมาณพฤษภามิถุนาครับ ช่วง ก่อนจะ เป็นช่วงปลายๆของโควิดที่เราล็อกดาวน์กัน ผมกลับบ้านมาแล้วก็มาปลูก นะครับ ก็เดือนนี้ก็ตุลาก็ประมาณ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลาก็ประมาณเกือบจะ6 เดือนแล้ว แต่ก็ยังไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ อันนี้มาชมความคืบหน้าหลังจากที่เราลอกกาบออกไปแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ ก็ยังค่อยไม่งามเท่าไหร่ โอเคครับ งั้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั้มเกษตรมือถือครับผม เดี๋ยวค่อยมีเวลาเดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มให้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ